สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aleister Everyday นะครับ และวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมรอคอยนะครับ นั่นก็คือสกินใหม่ล่าสุดนะครับของ Aleister เนี่ยมาถึงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปรับสกินนี้พร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ ไปไปเลยดีกว่า นี่เลย จะบอกว่าตื่นเต้นมาก ก่อนอื่นนะครับ เรามารับตัว login ก่อนนะครับ login ตัว login วันสุดท้ายนะครับได้ปุ๊บเนี่ยไปที่ แรกนะครับ เอาแล้วกด เรียบร้อยครับ แลกเรียบร้อย อ่าได้เรียบร้อยครับ skin ใหม่นะครับของ Aleister นะครับ นี่ skill นักมายากลของเรานะครับโอ้โหสวยจริงๆนะฮะ ร้อยฮะ อ่าตอนนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป เราไป ทดสอบกันดีกว่า อ่ะมาครับเดี๋ยวเรามารีวิวสกิน Aleister นักมายากลกันดูนะครับว่าอ่า skin เป็นยังไงบ้างนี่นี่ให้ดูนะครับคือ เรียบนะฮะเรียบหรูนะครับเรียบหรูดูดีนะครับ ปกติลูกบอลนะครับก็ถือเป็นกล่องนะฮะเห็นไหมฮะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับอ่าเป็นครั้งแรกของความถือกล่องเหลี่ยมนะฮะ ดู skin นะเป็นสีเขียวนะครับ แท็บก็เป็นสีเขียวนะครับ skill วางก็เป็นสีเขียว เรียกว่าเป็น skill แบบเอ่อเหมือน Aleister ใน ใน ยุคแรกๆเลยนะฮะก็จะเป็นสีเขียวเนาะนี่ฮะแต่ความแรงก็ยืนรุนแรงอยู่นี่การดึงเห็นไหมฮะการดึงก็เป็นรูป ลูกบอลนะครับก็จะคล้ายๆกับ skill เอ่อ skin เริ่มต้นนะครับ ที่มากับทาง เอ่อ RoV ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ การวางแถบเป็นสีเขียวเรียกว่า skill skill เดียวกันเลย skill เวลาวางเนี่ยเป็นแบบเดียวกันนะครับ แต่ตัว ของชุดมันเนี่ยนะครับ สวย เนี่ยฮะเรียบหรูนะครับนี่ดูหางทักซิโดเป็นไงฮะ อันแน่ เนี่ยครับ ก็ ก็ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะผมว่าไม่ผิดหวังนะกับกับเอ่อชุด ชุดในครั้งนี้นะครับ ทุกอย่างก็ยังคงเดิมนะครับถ้า ถ้าวิ่งถ้าอะไรยังคงเดิมนะครับนี่ อ่าแต่ผมชอบแบบความแรงของของของ skin Aleister ดิ คือแบบ ค่า ถ้าตึกของเต็มๆนะก็คือค่าแบบแท้งได้แบบสบายเลยอะตัวตัวเลยอะ สบายเลยนะครับ ก็ ก็ ประมาณนี้นะครับ skin ก็จะประมาณนี้เนี่ยนะครับวางแถบสีเขียวนะครับดูดนะครับ อ่า ใช้คำว่าเหมือนเดิมแล้วกัน <laughs> เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเกือบทุกอย่างเลยนะครับ อ่าก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ได้รับ skin นี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ไม่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้หมด ระยะเวลาในการทำทำกิจกรรมหรือยังนะครับถ้าใครนะครับที่ยังทำกิจกรรมทันนะครับ ไปรับเลยนะครับก็ ยัง ยังยังแนะนำนะครับให้เก็บ skin นี้เอาไว้ครอบครองนะครับของมันต้องมีนะฮะแต่ถ้าใครที่ ทำกิจกรรมไม่ทันแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอนะครับผมว่าเดี๋ยวในอนาคตก็จะมีกิจกรรมมาให้รับตัว skin Aleister นักมายากลนี้อีกอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมการรีวิวในครั้งนี้นะครับก่อนจากนะครับก็ฝาก ช่อง Aleister Everyday ไว้ไว้ด้วยนะครับก็ จะมีการ stream นะครับสดการเล่น Aleister เป็นหลักนะครับในทุกๆวันนะครับช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็เข้ามาชมนะครับเข้ามาคุยเข้ามากดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับก็ถ้าเกิดดู stream สดอยู่ผมจะคีย์ห้องเอาไว้แล้วก็ให้เข้ามาจอยเล่นด้วยกันนะครับ โอเคพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆแล้วก็สวัสดีครับ